สรุปหนี้เราหมดหรือยังหรือว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์
ค่ะ อ๋อจริงๆจะบอกว่าหนี้อะยังไม่หมดเลยแต่ลดลงมาเยอะแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วว่าหนูว่าใช้หนี้ทุกเดือนซึ่งเดือนนั้นน่ะมันต้องใช้หนี้เดือนละหนึ่งล้านสี่แสนบาทเพราะแต่ละเดือนมันหาได้ยากเพราะเงินล้านนึงมันยากมากนะกว่าจะหาได้อะซึ่งเราก็พบว่าเออเดือนเนี้ยเราหาได้ครบแล้วหนึ่งล้านสี่แสนบาทก็เลยแค่โพสต์ว่าเดือนเนี้ยครบแล้วนะคนก็คิดว่าเอ้ยเราใช้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พอไปอ่านคอมเมนต์คนก็แบบดีใจกับเราเยอะนะซึ่งเชื่อว่าคนก็รอว่าให้นาราเค้กเลยหมดหนี้ไวๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างคนข้างๆเราอ่ะรอไหมให้นาให้นาราหมดนี้ไหม
เราอยากให้เขาหมดหนี้ไวไหม
หนูอยากให้หมดมากเพราะว่า <laughs> คือหนูอะชอบไปกินข้าวบ้านยักษ์แล้วเวลาไปถึงเนี่ยต่ำๆเลยนะห้าสิบคลิป
ความในใจ
โอ้
หันไปแล้วคือแล้วคนชอบคิดว่าเตรียมกันเปล่า
เออ
ไม่มีนะ ไม่รู้มันไปให้ใครถ่ายจากตรงไหน
เออ
หันมาปุ๊บเดี๋ยวจี้เดี๋ยวอยู่ในผ้าห่มเดี๋ยวออกจาก
เออ
ไม่รู้มันทำยังไงเหมือนกัน
ก็ feel พี่สาวน้องสาวช่วยเหลือกันครับเพราะว่าพี่ฟุกลันมามายืนอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะนาราคอยผลักดันตลอด
ไม่ใช่ เอาความจริงเลยไหมที่นาราอยู่กรุงเทพหนูเป็นคนพาเข้ามาค่ะ
ใช่ใช่พามาคนแรกแต่ก็ทวงบุญคุณไม่หยุด
เออ
ตกลงใครผลักดันใคร
ผัดช่วยกันค่ะแม่
เออที่จริงเพราะหลายคนอยากถามเอาปุ๊กเป็นตัวแทนกันเพื่อนที่ถ่ายเพื่อผลิตภัณฑ์ด้วยกันอ่ะได้ค่าตัวไหม
อ่ะ
เออ
เอาความจริงไหมคะ
เอาจากใจ
ไม่ได้อะไรเลย แต่น้องจะเลี้ยงข้าว สั่งแบบสั่งกับข้าวมาให้กินเยอะมากแบบเยอะมากๆเลย
เออ
ใช่คืออย่างเงี้ยคือให้อ่ะพวกเขาก็ไม่เอาเพราะเหมือนทุกคนที่มาช่วยอ่ะเขาเหมือนช่วยด้วยใจหมดเลยก็อยากเห็นเราอ่ะเฮ้ยหมดหนี้ไวๆซึ่งหนูก็ดีใจนะที่แบบพวกพี่เขาจะช่วยถึงแม้จะไม่เต็มใจ
เออ
เออรีบรีบหมดนะรีบหมดรีบหมดรีบหมด
ก็ตามล้อเล่น คือทุกคนอะในบ้านอะพอนั่งอยู่ทุกคนจะชอบเฮฮาสนุกสนานอย่างพี่ปุ๊กเนี่ยชีจะช่วยประจำนาราถ่ายอันนู้นสิอันนี้สิมามามาถ่ายกันตั้งแต่ก่อนจะเป็นนี่แหละพี่ปุ๊กว่าถ่ายทุกตัวถ่ายได้หมดเลยอย่างเงี้ยช่วยเรามาตลอด
วันนี้เจ็ดคลิปแล้วนะคะเมื่อกี้เจ็ดคลิปแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้คือจะรายงานการแบบว่าที่ได้ได้ไปเก็บเงินเหรอ
ใช่ชอบเก็บเดี๋ยวเขาก็คงหมดก็คงรวบหนูทีเดียวแหละ
จริงๆนารามีวิธีคิดยังไงสมมติว่าคนมากินข้าวบ้านเราเราจะต้องเตรียมคอนเทนต์แต่ละคนยังไงบ้าง
คือแต่ละคนเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าเฮ้ยใครเขาชอบอะไรหมายถึงว่าชอบแกล้งเราต้องแกล้งเขาอยู่แล้วชอบกินข้าวก็เอาออกจากข้าวบ้างออกมาจากข้างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกล้งไปทุกอย่างเลยรถขยะบ้างจอดรถหน้าบ้านให้เขาไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจกัน
คือคือเพื่อนไปถึงบ้านเนี่ย มันจะยกตะกร้ามาเลย แล้วมีสินค้านะประมาณสามร้อยแบรนด์อ่ะ
เออ
มันยกไปแบบนั้นเลย
ถึงมาแล้วสามร้อยแบรนด์คิดเอาว่าของมันจะเยอะแค่ไหนเวอร์
เออ
ยี่สิบสามสิบแค่นั้นไม่ถึง
จริงๆพอนาราในคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์น่ะกลัวคนมองไหมว่ามันตอนแรกคิดว่าสงสารแต่จริงๆแล้วมันคือคอนเทนต์ตอนแรกที่มีคุณ
คือคนเริ่มไม่เชื่อเราแหละว่าไหนจริงอันไหนปลอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือหนูว่าเคยโพสต์หาจริงคือยายหนูว่าไม่สบายใช่ไหมคะแล้วหนูโพสต์หายาที่จะรักษายายคนคิดว่าเราคอนเทนต์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเรากังวลไหมเรากังวลนะเพราะวันนี้วันไหนเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องจริงๆขึ้นมาจะไม่มีใครเชื่อเรา บางทีแบบว่าทะเลาะกับคนจริงๆนะกลายเป็นว่าเฮ้ยคนเริ่มเชื่อแล้วกลายเป็นเรื่องนี้ไปเลยให้เป็นเรื่องตลกไปเลยกลัวว่าวันหนึ่งอีดอกถ้ามีเรื่องจริงๆขึ้นมาเนี่ยกูไม่มีใครเชื่อกูแล้วแน่นอนจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันต้องแยกแยะหรือแจ้งให้ทราบยังไงว่าถ้าอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือคอนเทนต์
หนูเชื่อว่าอะไรที่มันไม่มีอะไรขายของข้างหลังอ่ะ เขาจะเชื่อแล้วว่าเป็นเรื่องจริงอย่างกรณีที่ผ่านมาเอ้ยอีนามันเอาจริงว่ะ
อ่า
ไม่มีขายของแล้วเนี่ย
อ่า
ประมาณวันหนึ่งอ่ะคือสมมติถ้าถูกรถชนตายก็คือตายก่อนอ่ะถึงจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ความมันจะดูว่ามีขายของไม่ขายของมันต้องดูให้ครบสองสามนาทีไปแล้วนะ
ใช่อย่างล่าสุดเรื่องการซื้อบ้าน
เออ
คนก็แชร์เต็มเยอะว่ะ เรื่องซื้อบ้านถูกป่ะ ทุกคนดีใจบอกว่าอีนาเขาเลยซื้อบ้านอะไรเป็นการรีวิวโครงการบ้านแล้วคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงการรีวิวโครงการบ้านหนูรู้สึกว่าการรีวิวสมัยเนี้ยเราจะทำไงให้คนแชร์และให้เจ้าของแบรนด์ถูกใจมากที่สุดและให้คนแชร์เยอะ เราก็เลยว่าเราบอกเราแอบซื้อบ้านแม่เราสังเกตเลยนะว่าใน YouTube เราทำ research ก่อนเวลาใน YouTube ถ้าใครทำรายการเปิดบ้านหรือเนี่ยคนชอบคนที่จะมีเงินอ่ะคนจนแล้วไม่มีเงินเนี่ยสิ่งแรกที่เขาอยากมีเลยคือบ้านบ้านมันเป็นตัวชี้วัดทำให้เราฐานะดีขึ้นพอเราได้ซื้อบ้านเฮ้ยคนต้องชอบพอปุ๊บคนแชร์เยอะเราก็มีคลิปต่อเลยว่านี่ไม่ใช่บ้านฉันมันกลายเป็นว่าเฮ้ย บ้านเขาขายได้นะสามสิบสี่ล้าน
จริงเหรอ
เออ
เอ็งเกจมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราต้องได้ล้านหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเรียกรับไปเอาเพราะจะบอกว่า สามสิบสี่ล้านมันขายยากนะแต่พอเราขายได้เราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่ทำให้สิ่งคนมองเห็นเยอะหนูรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะขายของอะไรบนโลกใบนี้ทุกวันนี้ เขาเน้นให้คนมองเห็นเยอะและสุดท้ายคนจะซื้อไม่ซื้อเขาจะตัดสินใจเองต่อให้สินค้าดีแค่ไหนแล้วถ้าของมันไม่ดังหรือไม่มีคนรู้จักคนก็ไม่ซื้อ
เอาแสดงว่าลูกค้าชอบอะไรแนวๆแบบนี้
หนูรู้สึกว่าลูกค้าไม่ได้ชอบหรอกแต่เราถนัด เราถนัดแนวนี้ซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนอาจจะชอบรีวิวจ๋าๆเลยก็ได้มีหลายคนแม่เราพูดตรงว่าเรื่องการทำการตลาดเนี่ยมีหลายแบบหลายแบรนด์หนูก็สามารถทำได้แต่หนูว่าอาถนัดแนวนี้เรารู้สึกว่ายุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคสมัยที่คนชอบอะไรจริงๆจังชอบความ real อะไรอย่างเงี้ยพออะไรที่เป็น real จริงๆจังคนจะให้ความสนใจมากกว่าอะไรที่มันต้องมาขายของแบบ คนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอะทุกวันนี้ก็ยุคเศรษฐกิจมันแย่คนจะควักเงินออกไปซื้อของสักอย่างเนี่ยมันยากนะแล้วเราจะทำยังไงให้ชนะเศรษฐกิจล่ะเราก็ต้องแข่งกับเศรษฐกิจแค่นั้นเองง่ายๆ
แล้วอย่างเรื่องบ้านฟุกเชื่อเขาไหมตอนนั้น
คือจะบอกว่าตอนนั้นหนูอยู่กับแก๊งเลยอยู่ในแก๊งนาราไม่ได้อยู่ทุกคนคุยกันว่าเป็นเรื่องจริง
เออ
คือหนูคือหนูเนี่ยมั่นใจมากว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแบบก็อยู่เห็นน้องทำงานได้เงินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้หนี้ก็เอ้ยมั่นใจว่าไงมันก็ต้องดาวให้แม่มันแน่นอนมั่นใจจนกระทั่งแบบจนคนเอามาลงแล้วไม่ใช่หนูก็ยังบอกว่าใช่ใช่แน่นอนในกลุ่มเป็นสิบคนคุยว่าใช่จนคลิปออกมาคือด่ามันในใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ทำไงดีอะแล้วคนที่ซื้ออะเขาคงซื้อให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องรีวิวแล้ว
อันนี้บ้านบ้านจริงไหมที่
บ้านนะสามสิบสามล้าน
บ้านนะคะมันไม่ใช่ขนมถังแตก
คือคนจะเมนตลอดว่ามาเดี๋ยวซื้อละเอาอะไรให้มันจบๆไป
เออ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคแต่ว่าหนูว่ายังไม่ซื้อแน่นอนหนูจะหนูบอกว่าต่อให้กลับมามีเงินอีกครั้งนึงนะก็คงไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่เท่านั้นนะเพราะต้องพูดตรงว่าหนูเคยผ่านในจุดที่ตัวเองอ่ะเคยมีมันทุกอย่างแล้วแล้วตอนนี้มันเจอเรื่องราวมาหลายๆอย่างแล้วมันสอนหนูมันทำให้หนูรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่ในจุดบ้านหลังใหญ่ๆแล้วรู้สึกว่าเคยมีบ้านหลังใหญ่มันอยู่ไปก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆอยู่แค่ขอแค่ หมดหนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับครอบครัวแค่นี้หนูรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าอีก
อานาราขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่เราโอนเงินไปช่วยแล้วคนมาบอกว่าทำไมไม่เอาไปใช้หนี้มากกว่าช่วยเหลือ
อ๋อ ใช่ เอางี้แน่นอนมันต้องมีดราม่าอยู่แล้วหนูพูดตรงๆว่าทุกวันเนี้ยหนูว่าจะใช้หนี้เดือนละหนึ่งล้านสี่แสนบาทแต่หนูต้องหาให้ได้เดือนละหกล้านเออเดือนละสองล้านเพื่อจะเก็บหกแสนหกแสนเนี้ยหนูว่าเก็บ standby ตัวเองไว้เพื่ออะไรเพื่อว่าวันหนึ่งอะ สมมติวันเนี้ยแม่หนูอะเป็นอะไรขึ้นมา
ใครได้ป่วย
หนูทักไปขอยืมคนอื่นอะไม่มีใครให้ยืมแน่นอนเพราะเราเคยผ่านจุดที่เราเคยเดือดร้อนแล้ว แล้วเราไปขอยืมอะไม่มีใครให้เราหนูเก็บเงินตรงนี้ standby ไว้ตลอดหรือว่าวันหนึ่งหนูอาจจะมีอะไรผิดพลาดหนูก็จะเอาเงินตรงนี้ไป standby แต่ถ้าหนูเก็บครบระยะเวลาสองปีแล้วแล้วหนูมีธุรกิจที่เติบโตขึ้นระยะสองปีนั้นที่หนูครบกำหนดการใช้หนี้แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคสองปีจะไม่มีเรื่องอะไรเลยนะฉันจะเอาเงินตรงนี้คืนกับผู้เสียหายทั้งหมด
อ๋อ
และฉันน่ะถือว่าเงินก้อนฉันมีตรงนี้คืนแล้วก็คือวันที่ปิดหนี้นารา แต่ถ้าสมมติระหว่างทางหนูมีอะไรเดือดร้อนล่ะหนูไปขอช่วยเหลือใครไม่มีใครให้ยืมแค่นั้นเองแล้วก็อีกเรื่องนึงเกินโอนทำแสนเรารู้สึกว่าเราเห็นใจถ้าใครติดตามนาราเป็นคนช่วยเหลือคนมาตลอดอยู่แล้วไม่แม้กระทั่งช่วยแบบออกหน้าไม่ออกหน้ามีหมดแต่พอรู้สึกบ้านเมืองเราเดือดร้อนอ่ะหนูรู้สึกหนูหนูเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็น อะไรที่เป็นวงกว้างและเราสามารถช่วยได้เราต้องเป็นส่วนหนึ่งหนูเป็นคนแรกๆที่ออกมาโอนเงินเลยพอเราโอนเสร็จแล้วเนี่ยแสนหนึ่งเนี่ยหนึ่งโอเคเดือนนั้นเราใช้หนี้เจ้าหนี้หมดแล้ว
อืม
สองเนี่ยมันเป็นเงินเรา
อืม
เงินที่มาหาด้วยอาชีพสุจริต
อืม
ตั้งใจหามาและถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือคนน่ะและให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็โอเคแล้วเราไม่ได้ไปจ่ายค่าบริจาคให้กับมูลนิธิกันจอมพลัง
เออ
อ่า
ให้เขาได้รู้สึกว่า เงินที่เราช่วยไปเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอเคอะแม่
อ่ะที่จริงพอเราทำคลิปไปเรากลัวคนมองไปอย่างเมื่อกี้บอกว่ากลัวคนไม่เชื่อกลัวมองเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่แบบ pattern มันซ้ำๆกัน
เออหนูรู้สึกว่าคนชินกับนาราแล้วแรกๆคนอาจจะหมั่นไส้แต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนชินคนมองเป็นเรื่องสนุกแต่ก็จะมีคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบ อีนาราแกล้งเกินไปมันมีอยู่แล้วแม่มุมมองบนโลกใบนี้มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเราหนูอยู่ตรงนี้มาเจ็ดปีแล้วว่าหนูรู้สึกหนูชินอะไรกับพวกเนี้ยแล้วสิ่งที่หนูทำที่สุดคือหนูทำให้คนที่จ้างงานเราเนี่ยถูกใจแล้วก็ยังมี เอฟ ซี ที่ชอบเราเยอะวันใดที่หนูจะปรับเปลี่ยนคือวันที่คนไม่ชอบเราอะเยอะมากกว่าคนที่ชอบส่วนคนที่ชอบเราเยอะกว่าคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยหนูว่ามันทำต่อไปมันดีที่สุดแสดงว่าผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ยมันดีกับตัวเราและหลายๆคนด้วย
ลูกค้าที่มาจ้างกันพอมันออกไปแล้วเขามี feedback กลับมาอย่างไรบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เขาชอบคือ ทุกอย่างหนูไต่ตองความคิดที่ออกมาเนี่ยเรามีการผ่านการคิดแล้วเพราะเราเคยผ่านจุดที่มันพังมาแล้วไงเราคิดว่าเอ้ยมันจะกระทบกับใครไหมสิ่งที่เราจะไม่เล่นเลยก็คือ สีผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่มันที่มันกระทบใช่อะไรเงี้ยเราจะไม่เล่นเลยเพราะรู้สึกว่ามันจะกระทบกับใครหลายๆฝ่ายเราเล่นที่พอเล่นได้แล้วก็เล่นรู้สึกว่ามันไม่กระทบใครแค่นั้นเองรู้สึกสิ่งสิ่งที่เราเอาออกไปอ่ะมันอาจจะไม่กระทบใครมากเพราะอย่างอย่างโลงศพมีดราม่าไปดราม่าว่าเอ้ยคนแก่ไปนอนในนั้นอ่ะสงสารเขาคนแก่เต็มใจไปอะไรเป็น
ความเหยียดหรือว่าอะไร
feel วันนี้รู้สึกว่าคนที่มาเล่นกับเราเต็มใจแล้วแค่นี้เราก็มีความสุขที่สุดแล้วไม่ได้ไม่ได้มานั่งแคร์
แล้วน้องให้ค่าจ้างทุกคนนะฮะให้ค่าจ้างทุกคน
ให้ค่าจ้างทุกคนเพราะว่า
แต่พวกเราไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ถามได้เพื่อนในกลุ่มๆเนี่ยใครที่โดนใช้เยอะที่สุด
ใช้เยอะที่สุดนะอันดับหนึ่งเป็นกะทิ
อ่า
สองปิงลี่สามโปกรอนสี่พี่มิก
อ่า
ห้าผอแตงโม
อ่า
ทำไมอ่ะเขามีแรงดึงดูดอะไร
ใช่
อยู่บ้านเดียวกัน
ห้าคนเนี่ย
อยู่บ้านเดียวกันไง
อ่
ใช่อยู่บ้านเดียวกั
อ๋อจับจับ
าจะ
น
จ่ายใช้สอยง่ายเหรอ
วนยังไง
ใช่แล้วกว่าจะแบบว่าใครมาหนูก็จับถ่ายเลยกลับมาก็จับถ่ายเลยใช
เออ่
เพราะว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกพี่เขาที่คอยช่วยเหลือมาตลอด
สบายมากสบายมาก
ให้นาราฝากถึงคนที่ดูคลิปเราแม้เขาจะด่าแต่เขาก็ดูจนจบ
ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะแม่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เราเจอแต่เรื่องเครียดแล้วไม่อยากให้แม่เนี่ยเครียดอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องสนุกมันเป็นสนุกตลกเฮฮาดูแล้วมีความสุขแม่จะไปคิดอะไรจริงจังมากชีวิตนี้คนเราเกิดมาให้ความสุขมันอยู่กับเรานิดเดียวแต่ความทุกข์มันอยู่กับเรานาน
เออ
เก็บความสุขไปเยอะๆแม่ตายไปเอาไปไม่ได้หรอกนะตายไปวัวควายเหลือแต่หนังเคยได้ยินไหมล่ะเนี่ยเออ
คำคมเออความรักเออยัง
อ่ะอัปเดตเรื่องความรักนิดนึง
อ่ะถามนาราก่อนสรุปยังไงเขายังไง
ไง เอาเอา
กับแฟนเขาอดีตแฟนเขา
พอเราคนนอกอะเขายังไง
เขาเลิกกันจริงนะ
มันคือยังไง
เออ
แต่เหมือนเขายังทำธุรกิจ
แต่ที่ทำแต่แต่แต่คลิปที่ออกมาดูเหมือนจริงไม่จริงมากงงไปหมดแล้วนะ
คือเขายังไม่เหมือนเป็นเพื่อนอันนี้เขาตอบเองดีกว่าค่ะ
ไม่ไม่เลิกกันจริงแต่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับเปิดบริษัทด้วยกันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น partner กันนะครับเพราะว่าเหมือนหุ้นของบริษัทสองบริษัทเนี่ยแบ่งครึ่งกัน
เออ ก่อนหน้านี้มันทำใจลำบากมากเพราะเห็นไม่ไม่มีการเจอหน้ากันเลยแทบจะแบบว่า
เดือนเดือนแรกแค่หนูว่าหนูแค่เดือนแรกค่ะตอนนี้มันปีกว่าแล้วก็
โอ้
ไวไวปีปีกว่าแล้วค่ะก็ ชินแล้วค่ะปกติแล้วชินแล้ว
วันนั้นจับชัดเจน
เออ
ใช่ใช่ปีกว่าแล้วค่ะแล้วก็เจอกันอาทิตย์ละสองวันค่ะ
แต่แต่ แต่คือด้วยความแบบคลิปคนเขาก็เหมือนแบบคิดว่ามันจริงๆมันแบบกลับมาดีกันแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันคือคอนเทนต์หรือเปล่าที่แบบว่าจะพ่อแม่แง่งอน
ไม่ไม่อันนี้เลิกจริงเพราะว่าตอนก่อนหนูจะบอกว่าเลิกกันเนี่ยก็ผ่านมาสามเดือนถึงจะประกาศว่าเลิกกันเพราะฉะนั้นหนูว่าหนูชัวร์แล้วถึงถึงประกาศอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้แบบเขาก็มีแฟนแล้วหนูก็มีแฟนแล้วค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ประกาศครั้งแรกเลยว่ามีแฟนแล้ว
เดี๋ยวพูดเล่นเดี๋ยวพูดเล่นไม่รู้เหรอไม่รู้
นานาราว่าไงคะ
ยังไงดารายังไง
คือพวกเราตอบว่าพวกเราไม่มีแฟนหรอกค่ะพวกเรา เที่ยวบาร์โฮสอะค่ะ
หนูไม่เคยไป
เขาเขา
ไม่ไม่
เขา
คืออย่างงี้หนูจะบอกพี่ตลอดว่าความรักที่ดีมันหายากเขาก็แฟนเก่าเขามาสิบกว่าปี
เออ เออ
เวลาจะไปหาคนใหม่อ่ะที่มันดีกว่าคนเก่ามันยากอยู่แล้ว
เออ
เราสัญญากับสองคนว่าเราจะไม่มีแฟน
เออ
เที่ยวบาร์โฮสให้มันมีความสุขที่สุด ไม่ต้องแอบแม่
ซึ่งวันนี้จะเป็นงานเที่ยวโบครั้งแรกถูกไหม
อ้าว
เขาจะพาไปเที่ยวครั้งแรกวันนี้ค่ะ
คือแบบ พี่สาวจะสอนเราตลอดว่าการที่เที่ยวอ่ะมันหนูจะบอกว่าแม่อย่าเพิ่งมีใครไม่อยากให้มีใครและนางก็จะสอนตลอดว่าอย่าเพิ่งมีใครการเที่ยวบาร์โฮสอ่ะ เขาจะพาหนูไปแต่เขาไม่ยุ่งเลยเลยนะ
อ่า
เขาเห็นว่าเราทำงานเหนื่อยให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแรงฮิวใจแม่เชื่อปะเราถ้าหนูเป็นคนผู้ชายเดินต้องเทต้องเทให้มันจบคืนนี้แล้วต้องเสียใจทีหลังคือดีที่สุด
อ่ะแต่เมื่อกี้บอกเขาบอกเขาไม่เคยไปเขาจะไปคืนนี้คืนแรก
ไม่เคยไปจริงๆ
ก็โกหกเลยแม่โกหกแล้ว
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกวันนี้นาราจะพาหนูไปครั้งแรกถูกไหม
เอ อ
ถูกไหมเออ
โอ้
จริงจริงไหมที่เขาแซวกันว่ามันหึงเพราะว่าเราไปเที่ยวบาร์โฮส
คือไม่ได้ถึงหรอกมันเป็น feel ว่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าเหมือนว่าเรามีเงินหรือธุรกิจที่ทำด้วยกันอะไรก็เป็นเป็นห่วงการใช้
รอละ
เออ
เงินมากกว่า
ใช่
แล้วอย่างภาพล่าสุดที่มันเป็นไวรัลว่าขึ้นบอร์ดว่าเขาง้อเรา ในสถานบันเทิง
หนูทำเองหนูทำเอง
ใช่
หนูทำเองหนูทำเอง
ทำไมอะเราเราเราทำเพราะ
ทำหนูทำแกล้งเขาเฉยก็แบบเป็นคอนเทนต์เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ
เออ
เออ
แกล้งเขาเฉย
แล้วเขาว่าไงบ้างอะ
เขาก็ง้อหนูทุกวันแต่หนูไม่กลับไปอยู่แล้ว
โอ๊ย
จริงเปล่า
ยังไง
แป๊บนึง
นารา
เนี่ย
ทำไมคำตอบมันดูยกดู
น่ารัก น่ารักนี่
ไม่มีไม่มีค่ะก็ไม่มี
หนูเชื่อว่าคนดูดูออก
ยังไงยังไงอะในฐานะคนดูถ้าไม่ได้ฐานะเป็นพี่สาวเออในฐานะคนดูดูยังไง
ยังรักเขาไหมยังรักเขาไหมยังรัก
ชีอะรักของชิว และชีก็ไม่ยอมให้ไปไหนด้วย
ไม่ได้รักแล้ว
เพราะขนาดล่าสุดยังไปแต่งหน้าให้เขาเลย
คือคือ
คือเขาอะปากบอกไม่รักแต่ใจอะ
ไม่ไม่
แม่สิบกว่าปีนะเว้ย
ไม่เอาจริงนะคือสามเดือนบอกแล้วไงว่าตอนนี้หนูตัดใจจริงๆก็คือเหมือนว่าไม่ได้รักกันแล้วจริงๆแต่ว่าเป็นห่วง
ไม่รักเลยเหรอตอนนี้ไม่รักแล้วเหรอ
ผูกพันมากกว่าเป็นห่วงเป็นห่วง
เออ
ใช่ก็อาจจะแบบว่าพอเริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นแฟนสิบปีมันมีแบบ
อ่า
ระยะแต่อย่างหนูเลิกแล้วเลิกไง
อ่
อ่า
หนูไม่แอบ
า
แล้วมีใหม่ยังเรามีใหม่ยัง
ไม่มีไม่มีเพราะว่าหนูรู้สึกไม่อยากมีใคร
อ่า
เอ อ
แต่ว่าก็ฝากธุรกิจของเราสองคนด้วยเดี๋ยวจะมีการออกเสื้อ
ใช่แล้วก็
อ่า
ใช่
ออกเสื้อแล้วฝากให้แม่ด้วยเนาะ
เอามีมันด้วยมีมันด้วยใช่ไหม
เอาเลยเหรอ
มีพี่มันด้วยพี่มันจะอยู่เบื้องหลังในเรื่องของโครงการแล้วก็เสื้อตัวนี้ที่หนูออกทำมาจะเป็นเสื้อตัวตนนาราเป็นการเริ่มใหม่แล้วก็จะได้หมดนี่อยากมีวันหนึ่งที่มาเปิดแบรนด์แล้วจ้างนักข่าวมีบ้าง
ใช่ เออ
วันนี้นักข่าวแม่ไม่แม่หมายถึงว่า
เอาไปเลยนะ
นักข่าวมาเองไม่ได้จ้างเขาเชิญ
เชิญ เชิญ
มา
มา
สื่อมวลชน
เอง
เอาหนูเห็นเขามีการจ้างมีอะไรอ่ะอ๋อเหรอ
ทำงานเองค่ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณ
เออ
ไม่ไม่กลับมาที่ฟุกก่อนฟุกรู้สึกไงเวลารูปเราลงคู่คู่กับมันน่ะแล้วหลายคนก็บอกว่าอยากให้
ขอบคุณ
return กันเรารู้สึกยังไงคำ
ก็ก็เข้าใจอะเพราะเหมือนแฟนคลับเขาก็อยากให้แบบเขาเขาอาจจะติดภาพชินมาสิบปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละก็บอกแล้วว่าก็เจอกันแบบทีละสองวันแล้วก็เวลาเจอกันก็ถ่ายอะไรเล่นกันแบบให้คนแซวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงไม่มีแล้ว
มันมีการคุยกันจริงจังไหมกับมันว่าเฮ้ยคนเราจะแบบคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดไหมว่าเราจะ
สามเดือนแรกอะคุยกันค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เหมือนว่าใครอยากแซวก็แซวไปเพราะเหมือน ก็ไม่แทบไม่ได้เจอกันเลยแล้วเขาก็มีกลุ่มเพื่อนของเขาพี่ก็พี่ก็อยู่กับหนู
เออ นาราน้อง concentrate
ซึ่งอ่ะเอาความเป็นจริงเลยนะเขาเขาตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดใจหนูก็เริ่มเปิดใจมีมีคุยกับคนอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแล้วถ้าสักวันหนึ่งจังหวะโลกมันหมุนกลับมาที่จะต้อง
ใช่
มาเป็นมันฟุกเหมือนเดิม
หนูว่านะนะก็เป็นเรื่องของอนาคตอยู่ดีคือหนูก็
อ้าว ดาราสามปี
หมายถึงว่าไม่ใช่ดาราแต่หมายถึงว่าหนูก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรอะตอนตอนนั้นอะแต่ว่าก็ยังทำงานด้วยกันตลอดครับ
อยากขอบคุณไหมคนที่ก็ตามเชียร์คู่เรา
ขอบขอบคุณทุกคนมากๆเลยแบบมากๆมากๆเพราะว่าดีดีใจมากๆที่แบบคนอยากเชียร์ให้เราแบบว่ากลับมาคบกันแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องของอนาคตตอนเนี้ยก็ต่างฝ่ายต่างแบบไปโตของตัวเองค่ะแต่ก็ยังมีธุรกิจด้วยกันเฉยๆ
ขอบคุณมาก
นานาราเรื่องสุดท้ายคนเป็นห่วงเราเรื่องลิขสิทธิ์ The Face ที่เราทำเออเราอาชี้แจงตรงนี้หน่อย
อ๋อ คือต้องพูดตรงๆว่า The Face เนี่ยเป็นที่หนูชอบมากเอออันนี้พูดเรื่องนึงคือ
เออ
The Face อะเป็นเอาก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทุกคนเลย
เออ
ไม่ว่าเพจไหนตามเรื่อง The Face ที่เขากลัวเรื่องลิขสิทธิ์เราพยายาม
เออ
safe ที่สุด
เออ
จะบอกตรงนี้ว่าทำเนี่ยไม่เคยได้รายได้อะไรเลย
เออ
เราเสียรายได้ทั้งหมดแบบว่าเราชอบหนึ่งเราออดิชั่นเนี่ยเราเราไม่ผ่านอยู่แล้วเราสละสิทธิ์และเรารู้สึกว่าเราชอบรายการเราทำเราอยากเข้าไปอยู่ในรายการ ไปดูยายได้ว่าดาราสมัครเป็นผู้ช่วยทีมไฟ
เออ
อ่า
อยากเข้าไปอยู่ในรายการนั้นอยากมากแล้วสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย นาราชอบและนารารักรายการนี้
เออ เออ
วันนี้หนูอาจจะพูดอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันทำไปแล้ว
เออ อ๋อ
ถ้าวันนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอันดับแรกหนูก็คงต้องขอโทษ
เออ
แล้วก็ต้องรับใช้ในสิ่งที่ตัวเองอะทำลงไปแต่แค่อยากให้รู้ว่าเจตนาอันนี้ที่หนูทำไปอะหนูชอบและหนูรักจริงๆเคยได้ยินคำหนึ่งของพี่เต้ว่าเขาจะเกษียณตอนอายุสี่สิบเขาจะหาคนที่แทนเขาเขาถึงจะไปได้หนูคือคนนั้นที่ต้องแทนเขาได้
เพราะความชอบ อืม
จริงเพราะหนูรู้ว่าพี่เต้ชอบการอะไรและอะไรได้ถึงแม้ไม่ต้องอยู่ในตระกูลกันตนาก็ได้
เออ
หนูจะสร้างมาใหม่ การที่ไปแทนก็ได้คือยังไงคือคนที่ครีเอทีฟ
เออ
คือคนที่สามารถคิดรายการอะไรที่คนชอบได้
เออ
The Face ที่หนูทำมาไม่ได้มีหลุดกรอบอะไรที่เราไป cover กันทั้งหมด
เออ
แล้ววันนี้หนูพูดตรงๆว่าจะให้หนูทำยังไงอะในเมื่อเราทำไปแล้ว
อืม
สิ่งที่เราทำเจตนารักชอบและอยากเป็น The Face อยากเข้าไปอยู่ในรายการวันนี้ทำแล้วถ้าสมมติเขาจะฟ้องหรือไงก็ตามหนูก็ต้องรับผลเวรผลกรรมที่ทำไว้ถึงอ่ะจริงๆถ้าวันนี้เขาฟ้องเรียกสิบล้านไม่มี
ไม่มี
ไม่มีจริงหนูก็ต้องยอมเข้าคุก
ไม่ต้องฟ้องแล้วไม่ต้องขึ้นศาลแล้ว
แป๊บนึงนะไม่มีไม่ไม่อ่ะถ้าสมมติเขาฟ้องขึ้นมาจริง
เออ
เราต้องยอมเข้าคุก
เออเออ
สองถ้าเขาทำยังไงเราก็ต้องทำตามที่เขาเรียกร้องเพราะสุดท้ายแล้วว่าเราทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วว่าและอีกอย่างหนึ่งแต่หนูเชื่อว่าเขาคงไม่ฟ้อง
เออ ทำไปแล้วเออ
เออ
เพราะว่าเขาคงเห็นเจตนาหนู เราไม่ทำรายการในโทรทัศน์
อืมอืม
โทรทัศน์เนี่ยมันทำแล้วมันมีเรตติ้งช่องที่เขาได้รายได้ที่ชัดเจนของเราไม่มีรายได้
อืม
ของเราเป็นการที่เราทำเพราะชอบแล้วหนูเชื่อว่าพี่เต้และนาโอมิเนี่ยเขาจะรู้ว่าหนูเนี่ย มีความรักเข้ามาในใจเพราะตอนนี้คนคอมเมนต์ว่าคุณเต้ไม่เท่าไหร่
แล้วนาโอมิ
แต่นาโอมิอาจจะฟ้องเราเข้าคุกแน่นอนเราบอกว่า
อ่ะ พูดอังกฤษด้วยแปลเป็นอังกฤษให้ด้วย
พูดอังกฤษ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆเราชอบมาก แต่
ถึงยังถึงอังกฤษยัง
พูดตรงนี้อะไรนะคนคอมเมนต์ว่าคุณเต้จะฟ้องไหมเขาบอกคุณเต้น่าลงน่ารักโอเคเข้าใจแต่นาโอมิเอามึงเข้าคุกแน่นอน
เฮ้ย
อ่าแต่เราพูดว่าจริงๆถ้าเขาเข้ามาหาเราจริงเขาจะรู้ว่าใจเราอ่ะไม่มีเจตนาหาเงินแต่เรารักรายการเขาถ้าอยากจะบอกกับนาโอมิว่า
อ่ะ อ่ะสื่อสาร
I believe that and not to play game. We would like the fate and together. I touch and not together. Last week you did my team, but today is my turn. You ผมตรง and not I บอง see you same same beautiful and not to play game. I same same C Bell and not to play game. We would like I love Sabina. I love last week. I love pencil. แค่นี้แหละแม่ วันนี้หนูแต่วันนี้หนูมีความสุขว่าหนูได้ทำตอนนี้อยู่ในเรือนจำหนูอยากทำอะไรหลายอย่างไม่มีโอกาสได้ทำวันนี้หนูได้ทำแล้ว ถ้าอะไรมันจะเกิดก็ยอมรับแค่นั้นเอง
ความสุขของเรามันแลกหมดไปกับกี่ล้านในการที่แบบสร้าง production จ้างเออ
อันเนี้ยสามสาม อี พี ที่ทำมาหมดไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
โอ้
แต่เขามีกังนัมคลินิกจ่ายให้ แต่ว่ามันเราไม่ได้อะไรเราเหนื่อยด้วย แล้วก็มีส่วนตัวที่เราจ่ายดารงดารามาเล่นกับเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคขอบคุณ ได้คือได้คือได้ความสุขหมดเลย ไม่ได้อะไรเลยแบบโอ้ยล้านล้านเจ็ดเราไม่เอาเงินใช้นี่ละเขามีคนมาจ่ายให้ เราไม่ได้ว่าได้สปอนเซอร์มาสี่ล้านแล้วเข้ากระเป๋าเราไม่ใช่ เราแค่เขาจ่ายค่าตากล้องค่าอะไร แค่นั้นเรามีความสุข
อยากอยากบอกอะไรคนที่เขาชื่นชอบเขาบอกว่ามันสนุกกว่ารายการจริง
อ๋อจริงเอาคนคอมเมนต์ไม่ไม่แต่จะบอกว่าวันนี้หนูเข้าใจรายการ The Face อาจจะเป็นอะไรแบบใหม่ๆ
เออ
แต่เราก็รู้สึกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ดูให้ทุกคนดูมีความสนุกสนานเฮฮาเชื่อว่าถ้ามันจบ อี พี ห้าแล้วมีปัญหาอะไร Final Walk เจอกันแม่
ไม่เราถามกันถ่ายทำยังไง เขาจบ อี พี หนึ่งเราทำเลยหรือว่ายังไง
ไม่เราถ่ายไปเลย เรา cover จากซีซั่นสองซีซั่นสามซีซั่นสี่กับแคมเปญที่เราชอบ
อ๋อมีใจเก่าๆมีฟุกกะลอนไหมมีฟุกกะลอนไหม
ใช่แค่นั้นเอง
ไม่ได้เชิญไม่ได้เชิญ
ติดงานเธอติดงานถ้าพี่บางแสนไม่เป็นโรคอะไร
แต่มีอะไรอ่ะ
บางแสนมีน้ำทะเลไงแม่
อ่ะฝากหน่อยฝากฝากกินอีกกี่ที
สุดท้ายแล้วฝากแล้วฝากให้สาม mentor สาม
อ่ะ
เออ
mentor ด้วย
ฝากสาม mentor นะทั้งของเราก็คือฟาอันหนูและพี่เพชรขอบคุณมากที่มาร่วมรายการแล้วก็ขอขอบคุณ The Face ให้ลูกสาวได้ทำเหอะหนูไหว้แหละไม่มีได้รายได้ไม่มีอะไรเลยมันไม่ใช่รายการโทรทัศน์แต่ว่าจริงๆแล้วว่าให้ทุกคนดูมีความสนุกสนานเนี่ยอาจจะมีคนถูกใจผิดหวังกับรายการเพราะเราอะชอบ The Face มากเรารู้หมดเลยนะ ดันเราสตาร์เรารู้หมดเลยถ้ามีรายการที่ไปแฟนมันธุ์แท้ The Face ฉันไป
ไปดูหน้าปุ๊บดิเหมือนไม่เชื่อ
เชื่อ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 
อยากให้ทุกคนรอดูแค่นั้นเอง
อ๋อเชื่อเหรอเชื่อเหรอ
อ่ะก็ฝาก support น้องนั่นแหละ
เออ
ตอนนี้น้องรับงานแล้ว ไม่รู้ก่อนหน้านี้ไปไหนมา
อ่ะ ก็พี่เตะกรุงเทพไงแม่ โอเคชอบถามพี่ดอกเรื่องคุกอ่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป